สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประชาชนทั่วบังกลาเทศเตรียมรอฟังคำตัดสินของศาลพิเศษในคดีอาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกรัฐมนตรีชีคฮาซินาในข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้บงการและเป็นผู้รับผิดชอบหลักของการปราบปรามอย่างรุนแรงต่อการประท้วงของนักศึกษาเมื่อเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งเหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิตนับพันชีวิตจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองในประเทศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นางฮาซินาซึ่งปัจจุบันอายุ 78 ปีอยู่ในสถานะลี้ภัยในประเทศอินเดียหลังถูกโค่นอำนาจเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 โดยได้ปฏิเสธไม่กลับมารับฟังคำพิพากษาในขณะที่ศาลยังคงเดินหน้าลงมติในคดีโดยมีข้อกล่าวหาตั้งไว้ 5 ข้อหาครอบคลุมถึงความรับผิดชอบในการสังหารหมู่การใช้กองกำลังรัฐและอาวุธหนักในการปราบปรามรวมทั้งการไม่สามารถป้องกันการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นภายใต้การบริหารของเธอได้ ทั้งนี้ทางการบังกลาเทศได้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยทั่วเมืองโดยมีคำสั่งยิงก่อนถามที่หลังหรือ shoot on sight หากพบผู้ที่ก่อเหตุวางเพลิงหรือโยนระเบิดเชื้อเพลิงและมีการจัดกำลังตำรวจและทหารจำนวนมากรอบศาลและจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อป้องกันการลุกฮือที่อาจเกิดขึ้นหลังคำพิพากษา โดยจุดสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือผลการตัดสินนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของผู้ถูกกล่าวหาแต่สะท้อนภาพของประเทศที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านจากการครองอำนาจอันยาวนานไปสู่รัฐบาลเฉพาะกาลภายใต้มูฮัมหมัดยูนุสประธานที่ปรึกษาแห่งบังกลาเทศที่เข้ามารับหน้าที่หลังการโค่นล้มพร้อมประกาศให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 และมีกรอบปฏิรูปที่ต้องเดินหน้าเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยและคำมั่นสัญญาต่อความยุติธรรม อย่างไรก็ตามถนนหลายแห่งในกรุงธากาอยู่ในสภาพเงียบผิดปกติหลายคนหลีกเลี่ยงการเดินทางเส้นทางถูกปิดจราจรและมีการประท้วงย่อยพร้อมเหตุวุ่นวายเช่นระเบิดเชื้อเพลิงและการวางเพลิงยานพาหนะซึ่งทั้งหมดนี้ชี้ว่าอีกด้านของความเคลื่อนไหวนี้คือความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนอีกด้วย